มองนี่เขาขายผัก มีแต่ผักสดๆ
อีตู่อีหามึง
มันไปหมดขยะกองได้มั้งสมมเหม็นคัก
มึงมานี่มากันนะ มาเอาดัวดาราอย่างนี้นี่ แต่ขายกูไม่ได้ขายมันนี่ฮะ
ผมมาหาเก็บขยะซื่อๆนะครับ
บ่มีขยะจากนี่อ่ะ
มันก็มีหลายอยู่เด้อครับ
อย่ามาเถียงขยะบ่มีกับบ่มี
อีห่าเนี่ยเป็นตาสั่ง
ว้ายเฮ้ย
เอา
จะจะสูงเด็กหน่อยอันนี้
ว้าย
จะได้
จะพอดีแท้
แต่เรียกตัวมักได้น้อยแล้ว
เป็นหยังคือรังแกเด็กหน่อยตาดำๆจังสี่จ้า
เดี๋ยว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 อีน้อย มึงแลสแกนสแกนมามามานี่ลูกมึงมานี่มึงยังมานี่
ไม่ล่ะต้องไปว่าแม่นเฮียนล่ะ
มึงยังเข้ามานี่ ฮะอีเด็กจรจัดมึงมาแต่ใส ฮะบักน้อยๆน่ะมันเป็นไผ
เป็นอายจ้า
เป็นไอ้มึงดิ สัมโพ สัมโพสุสกปรกโสโครกคือกัน มองนี่เขาขายผักขายตลาดสด สูสิมาเก็บของเก่าเก็บขยะหนีไปตายเก็บของอื่นพุ่นน่ะ เมื่อกี้เนี่ยซุกบักน้อยๆน่ะมันน้อยเกินไปมันไปยิง
แมน มึงมานี่ อีน้อยๆเสียไรนี่มึงสิมาเก่งกับกูติฮะ
ปากประทัดได้สิ้นกินน้ำนม
มึงสิมาเก่งกับกู
ว่าแมนแค่นมได้จ้าปากประแดกน้ำจ้า
บ้าที่เถอะ ลูกอีห่าไหนเว่ายังมาสี่คนคบกูมามักแต่เฮ้ย
ไป
กูสิตบมึงด้วยผักไอ้ตูนะฮะ
โหดลาย
มึงจะตายหาแล้ว
เอาของเอาไป
บักน้อยๆนี่คือกัน
เดี๋ยวไม่แม่
มันปวดอารมณ์กูจะเศร้าแม่มาแท้
มึงก็เฝ้าไปไว้เถอะฮะ
เอาไม่ใช่อันนี้แม่เด็กน้อยออกมา ขอเก็บของซื่อๆมุจักขึ้นมาโพดมาโพดเถอะเอา
กูบ่ให้ได้ขายของเพราะจักบาทแหม่มันจะเก็บของเก่าแม่มันหยังแต่ยางเขามากูก็ว่ามันกองขยะสิบกองแล้ว
พ่อแม่น
มาเก็บมากวาดมึงเถอะ
ผัวสูบ
มาเก็บมาขยะมึงไปเดี๋ยวนี้
สูก็พากันให้กับรอบ
เอามาเบิ่งกันนะ มึงเป็นลูกผู้ใด ฮะ
ลูกพะโลกครับ
ผู้ใดเป็นพ่อลูก
โอ้ยกูหูจักอยู่อียิ่ง
ผู้ใด
บักนกบักห้าหนาเงี้ยวๆหั่นน่ะ กินข้าวเด็กดีดียังบ่เศร้าบ่สแตกสแตกข้าวเด็ก
ป้าตีเถอะ มึงเป็นลูกพญานกตีตีติฮะ ไปเด้ออย่ามาเก็บขยะหน้าร้านกูเป็นเด็ดเด็ดแล้วกันเด็ดขาด
หยุด
เอา แม่หนัง
เมื่อกี้สิเอาผักอีตูมาตบปากลาบ่แม่นติจ้า
เออไม่เป็นหยัง
มึงละมึงปาก
แต่สิเอาค้อนไปตบปากยายน้ำจ้า
อีตู่อีตู่
ผักสดจ้ากำละหาแถมหนึ่งค่ะสิบบาทแถมสามกำจ้า
กูบอกมึงแล้ว มึงอย่าไปเก่งใส่เด็กน้อย เท่าพ่อตาเลยอยู่ซื่อๆได้เป็นหยังน้อล่ะเนาะ โอ้ยลูกบักห่าค่อยเสียบเลยเหรอ
แป๊ดโยกเฮียนกูก็ค่อยพบค่อยพ่อนี่แหละ
พ่อหยัง
แม่ค้าปากหมาแม่ค้าปากตลาดขนาดเด็กน้อยมาขอของห้างมาขอเก็บขวดเก็บยากยักกล้าตีกล้าขายเด็กน้อยซัดเสียวเรื่องนี้ไปแจ้งเจ้าของตลาดมึงเตรียมตัวโลด
แม่น
มึงไปโลดมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
ที่ไปแจ้งของตลาดเบิ้งปากแต่มีฮอตไฟ
เออ
นี่แหละกูปากดี
เออ
มึงจะว่ากูว่ากูซื้อหยัง
ซื้อหยัง
กูซื้อว่าหมอย
ว้าย
นี่แหละเจ้หมอย
แก้หมอยมาแก้หมอยกระแซงเตรียมตัวเลยสี่คนมูเจ้านี่คอยสิไปฟ้องเจ้าของตลาดมูเจ้าเตรียมตัว
เดี๋ยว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 อีกระเทยห้าง
แม่ยังอีแม่ค้าห้าง
เว้ยกูนี่เซิร์ชมึงไปบอกเลยเจ้าของตลาดนั่นจ้างก็บอกกล้าไล่พวกกูหนี
จง
ถ้าพวกกูหนีจังไหนสิมีแม่ค้ามาขายก็บ่มีเงินเก็บค่าแผงมันบ่
แม่นแล้ว
เดี๋ยวเจอกันเลย
สักวันพวกเธอจะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่า
แม่น
ตอนใด
ตอนจบ
มึงไปเลยมึงเกียร์กันไปเลย
ไปไปบอก
จากซะกูกับบ่เงิดเนาะนอกไปมึงว่าบ่
บ่เงืด
จักต้องไปว่าดีนะ
กูเปิดกู
เป็นพวกสูนั่นล่ะ
เอา
เขากูได้ขายของบ่ดีมึงเก็บมาแม่มึงตีเฮ็ดทานเฮ็ดนั่นนั่นเลยน่ะฮะเฮ็ดละโง่มึงเก็บมาจะแตกอีหยัง
เอามึงมาเบาไปทัวท่านี่แม่มึงขายบ่ได้หรือมึงเลยเว้าความนั้นความนี้ติกูจิตีจักบาทได้เนาะ
กับผักมึงเหี่ยวเนาะผักมึงเหี่ยวสิลูกค้าเขาสิมานั่นตี
เอาแม่ไฟ
เงียบ
กูบอกว่าให้เงียบให้เงียบเบ้าแม่บ่หันบ่หันใจอุ้ยเปิดมาสไลด์หัว
มันแหกบ่ดีตั้งแต่สูพนละมันแหกบ่ดีตั้งแต่สูพักกูเบาพื้นคนพนละไปบ่ต้องฆ่าบ่ต้องขายบ่ละมื้อนี้อารมณ์เสียแล้วหนีกูศูนย์